สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเตรียมรถส่งมอบนะคะ จะเป็นตัว ดี บี แอล นะคะ XLT นั่นเองนะคะ ที่เรา บอกจะบอกว่ายังไงดี ปิดตำนานไปแล้วนะคะ ก็คือหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ สอง คันสุดท้ายนะคะ ก็คือสีขาวกับสีบลอนด์เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แต่งแบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ ก็เหลือ สอง คันสุดท้ายแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้มาดูชุดแต่งกันนะคะ เพราะว่าคันนี้ใส่ยางใหญ่นะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า เลยนะคะ แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟลบ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มียก สอง นิ้วนะคะ ใส่ปีกนกเป็นของออปตันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้านะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ถึงว่าจะเป็นตำนานไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นตัว Next Gen นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ยังเป็น สองพัน นะคะ หรือว่า สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ พละกำลังนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่รุ้งบอกไปนะคะ คือเดิมๆอ่ะเป็นรถตัวยกสูงอยู่แล้ว แต่คันนี้ยก สอง นิ้วขึ้นมานะคะ มันก็เลยทำให้แบบรถดูใหญ่และแบบดุดันแบบนี้เลยนะคะ ก็สูงไปเยอะเลย รุ้งดูตัวเล็กไปเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันค่ะ เดิมๆเริ่มจากไฟก่อนนะคะ ไฟเป็นไฟ C-clamp จากโรงงานค่ะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime แบบนี้แหละค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ ทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็อ่ะกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ คือเราถอดของเดิมออกเลยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะคะ ทั้งแผงเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรังผึ้งสีดำนะคะ วัสดุสีดำใช้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ ส่วนตัวอักษรนะคะ FORD แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ ใส่เป็นสามมิติก็ได้เป็นสองสีนะคะ ก็คือสีขาวตัดดำสีน้ำเงินท้วนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครชอบทูโทนก็จัดไปนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะ เปรียบเทียบเอาในคลิปนะคะ ว่าใครชอบแบบไหนได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้า request มานะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้ค่ะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ เป็นไฟสีส้มนั่นเองนะคะอ่ะขยับลงมานะคะทีละจุดเลยนะคะ ในรุ่นของ XLT อย่างที่บอกไปนะคะ มันตอบโจทย์ให้ลูกค้าหลายๆอย่างอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนี่นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะคะ หล่อแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ใครที่ ได้รับรถไปแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ จะมีตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือคั่นอยู่ระหว่าง เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็ไปสปอร์ตนะคะ XLT ไม่มีแล้วนะคะ การตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องเช่นกันนะคะ ก็ใส่กรอบป้ายเรียบร้อยเลยด้านล่างค่ะ ห่วงลากจูงนะคะ จะมีอยู่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ วัสดุตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ ที่กันโคลนดีดหินดีดนั่นเองนะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงค่ะ จะมีความคมชัดของเส้นสายนะคะ ซึ่งแบบสีน้ำเงินมันก็จะ ขายดีเนาะ สีน้ำเงินก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัวเฉพาะรุ่นของเขาตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็สปอร์ตขึ้นไปก็จะเป็นสีส้มละ Wildtrak ก็จะเป็นสีเหลืองและเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีเฉพาะของตัวรถเขานะคะ จะมีเฉพาะรุ่นนั่นเองนะคะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เรามีความจำเป็นต้องใส่ซุ้มล้อขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าด้วยเราใส่แม็กใหญ่นะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วปักหมุดสีเงินค่ะ สีตรงนี้ก็คือเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็เลือกแบบไม่ปักหมุดก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็นชุด Y ชุดฮอกชุดแรปเตอร์ได้หมดเลยนะคะอ่ะมาที่ยางนะคะ ตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งถ้าเราใส่ยางใหญ่ขนาดนี้แนะนำให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Profender ปีกนกโยกนะคะ หรือว่าออปตันนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แต่คันนี้ลูกค้า request มาเป็นออปตันนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ปีกนกปรับองศานะคะ จะช่วยให้อ่าการขับขี่มัน smooth ขึ้นนั่นเองนะคะ มันไม่แข็งมันไม่กระด้างประมาณนั้นเนาะยางนะคะนี่นะคะ อ่า Crossleader นะคะ อ่าแล้วก็แม็กนะคะ ลูกค้าเลือกมาเองนะคะ นี่เป็นหน้าเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าจะเลือกลายอื่นก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นออฟเซ็ตนะคะลบสี่สิบสี่นั่นเองนะคะ จะทำให้ใส่กับตัวหน้ายาง สามสิบสาม ได้พอดีเลยนะคะอ่ายางก็จะมีความลึกความใหญ่เป็นพิเศษนะคะ อันนี้สายแบบว่าออฟโรดนะคะ เอาไปลุยได้เลยนะคะ ช่วงล่างนะคะจะเป็น สองจุดศูนย์ นะ สองจุดศูนย์ นะคะ twin tube นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีปีกนกอิสระนะคะ สองชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ปีกนกเดิมเราคืนให้นะคะ ใช้ปีกนกออปตันแทนนะคะอ่าแล้วก็แก้มข้างค่ะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ มาที่กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นไฟสีส้ม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะอ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บันไดมีมาให้เรียบร้อยเลยจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะ ถ้ารถเดิมๆยังไม่ได้ยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ หรือว่าครึ่งประตูเลยนะคะ โดยที่น้ำไม่ได้เข้าไปในตัวรถนะคะ คันนี้ยกสูงเข้าไปอีกก็ ลุยน้ำได้สบายเลยนะคะ เบ้ามือจับค่ะใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสี่ประตู แล้วก็ตัวสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ สามารถออกแบบลายเองได้นะคะ ซึ่งคันนี้ลุงก็บอกว่าเออเขาออกแบบมาสวยนะ เพราะว่ารถสีน้ำเงินนะคะ ใส่สติกเกอร์สีดำโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ แถมให้เป็นฟิล์มเซรามิก ตัวนี้ก็คือสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ แต่ว่าใครอยากจะติด V-Kool Hi-Kool ก็มีให้นะคะ ก็เพิ่มส่วนต่างนิดนึงเนาะอ่าแล้วก็กันสาดค่ะใส่มาให้เรียบร้อยสี่ประตูนะคะราวหลังคาค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็คือแปะลงไปนะคะ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้บรรทุกของนะคะ ไว้ที่หลังคานะคะ แนะนำให้เอาใส่ท้ายรถนะคะ อ่า มาด้านหลังนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่ roll bar ของ Wildtrak นะคะ เพราะเดิมๆ XLT เราไม่มีนั่นเองนะคะ roll bar Wildtrak ตัวนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ถ้าติดตั้งผ่านบริษัทราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ยังไม่รวม แวต นะ แต่ถ้าติดตั้งข้างนอกนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทก็มีให้นะคะก็นี้คือบอกราคาให้ลูกค้าเลยจะได้ตัดสินใจได้ว่าอยากติดหรือไม่อยากติดนะคะ สั่งล่วงหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวลุงก็ คือถ้าลูกค้าถอดนะคะ ก็จะมีราคาขายที่มันถูกลงจากข้างในเนาะอ่านะคะฝาถังน้ำมันนะคะ นี่ก็จะใส่ลายสติกเกอร์สามมาถึงด้านท้ายเลยนะคะ ปั๊มเรนเจอร์ใส่เรนเจอร์ลงไปนิดนึงนะคะ ด้านหลังค่ะ ช่วงล่างก็จะเป็น ปีกนกเอ้ยไม่ใช่ปีกนกโช้คนะคะ ที่เป็นแบบไขว้นะคะ ก็ลูกรู้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารีวิวมา เจ็ดแปดร้อย คลิปแล้วเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นแหนบแบบนี้นะคะ คานที่ใหญ่ขึ้นแชสซีที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หลักๆเลยนะคะ ที่แปลกหูแปลกตาแล้วทำให้รถดูหล่อแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะหนึ่งก็คือล้อแม็กนะคะสองก็คือการยกสูงขึ้นอีกสองนิ้วนะคะ ใส่ก้อนหนุนยกสูงด้วยนะคะ ลูกหมากกันโคลงมีให้เรียบร้อยนะคะสามก็คือตรงนี้นะคะ roll bar นะคะ ที่เราติดตั้งเพิ่มมาที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นเขาแต่งแบบนี้นะคะอ่ะ คันนี้ก็ดุดันไม่เกรงใจใครไปเลยนะคะ อ่ะแล้วก็ด้านหลังค่ะบันไดมีมาให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งร้อยกิโลนั่นเองนะคะอ่าด้านท้ายก่อน ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบอ่าไฟหลอดนะคะ หรือว่าไฟแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไฟสีเหลืองสีส้มนั่นแหละนะใส่ครอบเข้ามาค่ะ มันจะไม่ตรงรุ่นนะคะ บางทีลูกค้าใส่ไฟ แอล อี ดี ไปนะคะ ไปเปลี่ยนเองนะคะ ก็ต้องซื้อครอบไฟใหม่นะ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ อ่าแล้วก็กันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเจาะเซ็นเซอร์หลังได้อีก สี่ จุดนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะทำงานเสถียรมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ขับรถคล่องอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากได้อ่ะก็อย่างนี้เลยนะคะ บางทีที่บ้านอาจจะแบบกว้างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ไม่เน้นนะอ่าข้างหลังเนาะอ่ะสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ค่ะใส่เข้าไปค่ะเป็นสีดำให้ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็เข้ากันเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะมีกล้องกะระยะจอทำงานควบคู่กับหน้าจอให้นะคะ กับโลโก้แบบนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ไฟเบรกตรงที่สามมีให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้ยังไม่เป็นฝาท้ายผ่อนแรงแต่เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามันเป็นผ่อนแรงไหมนะคะ อ่า ตัวนี้ยังนะคะ ถ้าเรานะคะจะให้มันเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ แบบสปอร์ตนะคะ แนะนำให้ใส่นะคะ โช้คแบบ จี ที Pro ไว้ตรงนี้นะคะ หรือว่าตัว ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ จะติดตั้งเพิ่มขึ้นตรงนี้นะคะ ใส่จะเป็นเหล็กนะคะลุงก็ไม่รู้รู้ไม่รู้นะว่าขั้นตอนของช่างเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าใส่ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดปิดได้แบบบิวเลยแบบเบาวิวเลยอะ่ะเออนะคะอ่าด้านในที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นตัว อุปกรณ์นะคะที่ ลูกค้าเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ กระบะ liner นะคะ ก็จะเป็นแผ่นเรียบแบบนี้เลยนะคะ อ่าของ Ford แท้ๆนะคะ มีปั๊ม Ford ให้เรียบร้อยเลยนะคะถ้าด้านท้ายก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วสามารถนั่งห้อยขาจิบเบียร์ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึง ด้านนี้เลยค่ะ คันนี้ก็จะให้ดูด้านหลังนิดนึงด้วยนะคะ เบาะเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานก็จะเป็นเบาะผ้าสี two-tone แบบนี้นะคะ มีความ luxury นะคะ มีความดูแพงดูหรูอยู่นะคะ อ่า นี่นะคะ ห้องโดยสารจะกว้างมากนะคะ มีแอร์ซ้ายขวาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า XLT เป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ มาดูจอกลางกันค่ะ ด้านในนะคะ ด้านหน้าพลาสติกยังหุ้มอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มจากจอตรงกลางนะคะ จอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว Sync โฟร์ เอ Android Auto สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีอ่าฝั่งซ้ายเป็นแอร์ ฝั่งขวาเป็นพัดลมนะคะ ทัชสกรีนนะคะ มือสัมผัสได้เลยนะคะ เดี๋ยวกดเปิดให้เนาะ อ่า ตัวนี้นะคะก็โหลด Ford Pass มาใช้งานอย่างที่ลุงบอกนะคะ สั่งงานผ่านมือถือค่ะ สตาร์ทรถวอร์มเครื่องนะคะ อ่า แล้วก็จริงๆแล้ว XLT เรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะ แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ เกียร์ธรรมดาไม่สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะคะ ทำได้เฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่ทำได้เหมือนกันก็คือนัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะ หรือว่าเช็คพิกัดรถทำได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ช่อง Wireless Charger มีให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับช่องต่อสายไฟให้สองช่องค่ะ กุญแจเป็นแบบรีโมทเลยนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะเป็นหก สปีดอัตโนมัตินะคะ เบรกมือก็จะเป็นแบบคันโยกแล้วที่วางแก้วสองอันนะคะ สองช่องเนาะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่า ดำแบบแล้วก็ตัดตัวเทานิดนึงนะคะ มาที่พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็น cruise control นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นการบังคับหน้าจอนะคะ อ่า การควบคุมหน้าจอนะคะ หลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นภาพสีภาษาไทยนะคะ ตั้งการใช้งานได้ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นการแสดงข้อมูลการใช้รถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะ หรือว่ากิโลไมล์นะคะ หรือว่า อ่า อ่า โหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งมีมา สี่ โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลากจูงนะคะ ถนนลื่นปกติแล้วก็ประหยัดนั่นเองนะคะ อ่ะ ปรับได้สี่ อ่า ระดับนะคะ พวงมาลัยก็คือจับถนัดมือนะคะ เป็นแบบ อ่า หนังนะ เออ นะคะ ก็ให้พัสดุมาอย่างดีเลยนะคะ ปุ่ม push start อยู่ฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็แผงไฟค่ะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติปรับลำแสงได้ด้วยนะคะ แผงประตูก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยเนาะ หล่อและดุดันมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ดี บี แอล XLT นะคะ เก้าแสนสี่หมื่น นะคะ สี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ กับโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะคะ แม็กไม่นับนะคะ แม็กและยางไม่ได้นับนะ นับเฉพาะแบบว่า ชุดแต่งที่มัน แถมมาในโปร จริงๆแล้วถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ จะไม่มีส่วนลดให้อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะ จะไม่มีส่วนลดให้นะคะ แล้วถ้าลูกค้าอยากได้ส่วนลดก็จะมีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาท สองคันสุดท้ายนะคะ สีขาวและสีบรอนซ์นะคะ จริงๆ ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตามเงื่อนไขนะคะของธนาคารนะคะ ไม่มีแบบว่าซื้อสดแล้วขอส่วนลดแสนไม่มีนะคะ อันนี้ยังยืนยันอยู่นะคะ แต่ละรุ่นนะคะ แคมเปญไม่เหมือนกันนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส อีกแบบหนึ่งนะ Wildtrak อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะคะ หน้าตาคล้ายๆกันนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube รุ้งพาลุย Channel นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากโปรโมชั่นนี้และก็คลิปนี้ไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ